ครับ มากิน <laughs> กินผัดผักบุ้งครับทอดไข่ครับมื้อนี้มาครับ มาครับมา ผักบุ้งเก็บอยู่ทุ่งนาครับ ผักบุ้งธรรมชาติเก็บบางได้ใดครับ เมื่อคืนนี่กินข้าวกับทอดไข่กันนะครับเมื่อคืนนี่ไปซื้อไข่สามหน่วย ทอดกินสองหน่วย เหลือหน่วยหนึ่ง ก็เลยมา กินกับผัดผักบุ้งครับทอดไข่ก็ทอดแค่หน่วยเดียวเด้อครับนี่ ซื้อมากินเมื่อคืนนี่ซื้อมาสามหน่วยก็ทอด กินมันเหลือ <coughs> เหลือหน่วยเดียว
Revitalift Hyaluronic Acid Serum ดีกว่าที่เคย ผิวดูอิ่มเด้งในหนึ่งชั่วโมง
มาจากโซถิ่มข้าวเจ้ามันเหลือหลาย ข้าวเจ้าหน้าผมมาให้แล้วก็เลยมาหุงกินเอง หุงใส่หม้อกินแต่เมื่อคืนนี่ ก็เลยว่าเสียดายก็เลยมาเก็บผักบุ้งอยู่ทุ่งนาครับมาผัดกิน กินกับทอดไข่นี่แหละ มื้อเช้านี่ก็ฝนตกมื้อเช้าเนี่ยเกือบจะไปล้างหน้าแปรงฟันมาเลยครับ ช่วงมื้อเช้าเนี่ย ฝนตก ก็จะเศร้าได้เลยเนี่ย ไปล้างหน้าแปรงฟันในปั๊มน้ำมัน <laughs> อยู่นี่มันมีน้ำประปามันมีห้องน้ำ